อาการของโรคซึมเศร้า หากคุณสงสัยว่าตัวเองหรือคนใกล้ชิดเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่ ให้สังเกตอาการดังต่อไปนี้ หากมีอย่างน้อย ห้า อย่างหรือมากกว่าติดต่อกันอย่างน้อย สิบสี่ วัน และมีอาการเหล่านี้อยู่เกือบทั้งวัน ถือว่าเข้าข่ายเป็นโรคซึมเศร้า หนึ่ง มีอารมณ์ซึมเศร้า เด็กหรือวัยรุ่นอาจจะมีอาการหงุดหงิด โกรธง่าย สอง เบื่อ หมดความสนใจหรือความสุขในการทำกิจกรรมต่างๆ สาม นอนไม่หลับและหลับๆตื่นๆ หรือหลับมาก สี่ เหนื่อยง่ายหรือไม่ค่อยมีแรง ห้า เบื่ออาหารหรือกินมากเกินไป หก รู้สึกไร้ค่า รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง เจ็ด ไม่มีสมาธิหรือลังเลใจไปหมด แปด ทำอะไรช้าลงหรือกระวนกระวายอยู่ไม่นิ่ง เก้า มีความคิดอยากตาย คิดทำร้ายตัวเอง หากอยากได้คนรับฟัง ปรึกษาได้ที่เบอร์ หนึ่งสามสองสาม สายด่วนสุขภาพจิต ฟรี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง